อือหือนี่ค่ะฟักใหญ่ไหม สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอาวันนี้แม่แหม่มทำข้าวมันไก่นะคะ ไก่ก็เป็นสองอย่างนะคะ มีไก่เลี้ยง อันนี้ก็ส่วนขวามือเนี่ยเป็นไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียวเนาะมัน
นานี้อ่ะ
จ้ะอันนี้เป็นไก่เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีเครื่องในด้วยแล้วก็น้ำซุปหวานๆนะคะ ฟักอันนี้เป็นฟักที่แม่แหม่มปลูกค่ะ
อยากอยากลองชิมลองดูอ่ะ
อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่แหม่มตักข้าวมันไก่ให้พ่อให้ลูกก่อน
หนวดด้วยแต่ว่าหนวดไม่ใส่ผักนะ
ได้จ้า อืมไม่ใส่ผักเหรอลูก
ไม่ใช่ปากเหรอ
เดี๋ยวนะเอาอันนี้ดีกว่าพ่อแว่นค่ะ เขาจะไม่เขาเขากินไก่แต่ว่าเขาไม่กินไม่กินหนัง
แม่หนวดจะแบ่งแบ่งให้พ่อ
อะไรเหรอลูก
นะป้า อืมอืม
อืม
美味しい。
おいしい
ありがとう。うん。
พ่อเขากิน กินข้าวมันไก่แต่ว่าไม่ไม่กินหนัง แต่ส่วนแม่แหม่มล่ะ
หนวดมันจะไปเนี่ย
แม่แหม่มอะชอบหนัง
うん。
แล้วพ่อพ่อเอาเครื่องในด้วยป่ะเนี่ย ตับอ่ะ
อีกนิดหน่อย
เอาชิ้นหนึ่งแค่นี้เนาะ
อืมได้ได้ได้
โอ้ยมันทำไม
ได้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 
แม
แล้วก็แตง่จ้าลูก แตงกินเยอะๆได้อะ
ของหนูอ่ะ
ได้ค่ะ
เขาต้องเป็นได้ใช่ปะ
อ่ะ
แม่รักหนูไหมอ่ะ
でもでも今日は
รักที่สุด
今日はおかわりしないからのあちゃんパパ。
แม่รักโนอาที่สุด
だからにな。
อ๋อ
อืม เดี๋ยวนะแม่ตักข้าวให้โนอาก่อน
ไอ้เรื่องนี้ก็ตัดลาดอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาพี่พี่เห็ดอะน้ำจิ้มอะใช่ไหม
ใช่
น้ำจิ้มทำเองอะโอ้โหอร่อยนะเนี่ยใส่เยอะๆเนี่ยโอ้โหนี่ก็อีกอันนึงอะよしโอเคกินกัน
อันนี้ไก่ของโนอานะ
อืม
ของปออันนี้นะตอนนี้ก็
อ่านี่ของโนอาจ้ะลูก
โซบะที่นี่ละ
ใครหน้าค่ะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย
見た
いただきます。
お母さんこれ食べてみたい。
いいよ、食べて。で、パパのそれ。
ใช่ใช่ อันนี้ซุปของพ่อ
パパ、じゃあどうやって食べる
お、นี่ก็อะไรนะผักตกปอันนี้ใช่ไหม
ฟัก
อืม
ผักชี
อืม
ที่แม่ปลูกหมดละอ่าโนอา
うんうん
แม่แหม่มชอบกินไก่เหนียวค่ะ
うん
วันนี้ก็ป้านาก็กินด้วยนะคะมันไก่อะอืมทำให้ป้านากิน
อืมได้
แม่แหม่มชอบ ไก่เหนียว ไก่เหนียวจะถูกค่ะ ไก่เหนียวทั้งตัวเลยนะ ตัวละประมาณสามร้อยเยนนะคะถือว่าถูกมาก
สามร้อยเยนเหรอ
ใช่ไก่ไก่แก่ทั้งตัวค่ะสามร้อยเยนเนี่ยโอ้โหถูกใจแม่ แต่มันจะเป็นแบบว่า เหนียวเหนียวไงเราก็มาต้มนานหน่อย แต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือไก่บ้านโอ้ยเนี่ยแม่ชอบหนัง เพราะแว่นกับโนอาไม่ชอบหนัง
หนูชอบหนังนะ
จริงเหรอ
อืม มาหามาหาโนอาจังอืม
นะ
อืม
一度
โอเค อันนี้น้ำซุปแม่
ข้างนอก食べた
อืมแล้วอะไม่เอาไม่เอา ไม่ให้พี่จิค่ะ
ทำไม
ไม่เอาลูกไม่เอา เดี๋ยวแม่เอาน้ำจิ้มซีอิ๊วขาวให้โนอะก็ได้เนาะ
อื
อื
ม
ม
อืม
いっぱい食べる
อ่ามาละน้ำจิ้ม แม่แหม่มใช้ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยค่ะ แต่เป็นกระเทียมดองของญี่ปุ่นนะ เราไม่ต้องใช้กระเทียมดองของไทยก็ได้ค่ะ ใช้ของญี่ปุ่น อะเดี๋ยวจะให้ดูน้ำกระเทียมดอง นี่ค่ะ กระเทียมดองนะ เนี่ย น้ำกระเทียมดองของญี่ปุ่นค่ะ
บ้า
ใครกดพ่อ
แม่สุกไปอะแม่
อันไหนอะ อันไหนสุกไปอะ
พ่อ
ข้าวที่ไหนเราเปรี้ยว
อืม
อืม
เรื่องนี้นะ
อื
อืม
มโอ้ชอบไก่เหนียว ถูกแล้วก็ได้เยอะด้วย
อืม
อืม
หาว่าว่านะมองคำมองพ่อเนี่ย
แม่กินด้วยอะ
อืม
一度
กินเลยลูกเดี๋ยวแม่กินของแม่ได้ลูก
一度そういうに何やかんなんかボールเนี่ยかんなんかパスポーเนี่ย
พี่จีสองตาหวาน
โล โลトか今日はไม่ตกนะ
เนี่ยชอบแอบให้ตอนกินข้าว พี่จีก็จะมา
ไม่หาย
อืมซุปมีอีกเยอะนะลูก
อืมそばだよ食べるの
อืม
แม่แม่มีสูตรนะคะ ข้าวมันไก่ทำไว้นานแล้วนะ
อืม
<laughs> คลิปนานละอืม
กินสบะกับพ่อ
ไม่ 食べるの
อืม กินไปลูก
お蕎麦は体にいいんだよ。
ไก่
เอาไก่ด้วยเนาะ
อืมไข่มันเหนียวเหรอ
มีไหม
อืม
เดี๋ยวแม่ให้ตับ ใช้กระเทียมไทยด้วยค่ะ ใช้กระเทียมไทยก็เลยแบบว่าหอมผัดกับขิงอะนะ อะพ่อแกล้งแกล้งทำน่ะน่ะน่ะแกล้งทำตกน่ะน่ะ
あ待って待って。ルッパーが。
แกล้งทำตก เดี๋ยวพี่จีก็มาอีก
โอ้อันตรายอะพ่อ
ตำรวจก็แกล้งฉันต่อนะ
ไม่ต้องเลย พ่ออย่าแกล้งสิเดี๋ยวลูกก็แกล้งตามอีก
ยายตามมาจ้ะ
อืมอร่อย เมื่อเช้าก็กินกับป้านา
อืม何時の
อืม อืม ก็ให้ไอจำไปด้วย
ฮะ
ของป้านาจานหนึ่งแล้วก็
อืม
แม่
ป้านาป้านากินที่นี่แหละ แต่ว่าเอาไว้ให้ไอจังห่อหนึ่งจ๋าลูก
แม่จ๋า
จ๋า
ก็กินนั่นไหม
หืม
กินนั่นเหรอ
คิดว่าเราอะเคยเคยกินข้าวมันไก่กับมะนาวเนอะในบ้านอะเนาะ
กิน อืม
แต่ว่าหนูอะไม่เรียกพ่อไม่พ่ออยากกินเลยนะป้าป้า
อืม อืม
นวดจัง友達友達と一緒にご飯食べちゃった。
อืม อืม
いいでしょう。
いつ
อร่อยมาก
ママの友達と。
そうなの
うん。
แม่ว่าฟักอ่ะ
うんขอบคุณนะ
อืม
อะไรกิโล
เพราะว่า
ไทยไทยจะรักจังกันเนี่ยฮะ
เพราะแวนบอกว่าวางแผนว่าอีกอีกเจ็ดเดือนค่ะ อีกเจ็ดอีกเจ็ดเดือนพ่อวางแผนไว้ที่
โอ้โหน้ำหนักขึ้นหนึ่งกิโลเลยตรงเนี้ยกินข้าวแค่นี้นะหนึ่งกิโลนะ
อีกเจ็ดเดือนพ่อคิดว่าพ่อจะหนักเท่าไหร่
อืมอีกอะไรนะอีกเจ็ดเดือนเหรอเจ็ดสิบแปด
ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าหรอ
เจ็ดสิบห้ายาก
อีกเจ็ดเดือนจะหนักแปดสิบแปด
ทำกิโลเสียหรือเปล่าเนี่ย
อืม กิโลเสีย
แล้วก็เป็นสู
อืม นี่ค่ะโนอากินสะอาดเลย
กินได้สา
อืม แม่แม่แหม่มก็น้ำหนักเริ่มขึ้น
แต่พอไม่กินสะอาดเลยอะแม่
หรอลูก
มันไม่ดีอ่ะ
อืม
แม่พ่อไม่ดีอะแม่
ต้องกินให้สะอาดอย่างนี้เหรอลูกอืม
อืม แม่ก็กินให้สะอาด
อืม
อืมถ้ากินหนูอะข้าว ข้าวจะหมดไปแน่ก็เลยต้องกินหมด
อืม เสียดายข้าวเนาะ
อืมแอบข้าวปลูกจากไหนอะฮะ
ปลูกในนาใส่น้ำด้วย
ขายน้ำเหรอ
อืม ข้าวชอบน้ำ
อ๋อแต่คิวรี่ปลูกยังไงอะ
ปลูกในดิน
ปลูกไรดินแล้วผักชี
อยากปลูกกับแม่ไหม
อืมปลูกแต่ว่าคิโนโกะต้องปลูกยังไงอะ
อืม เห็ดปลูกไม่เป็นเหรอเห็ดอืมพี่จิอือหือ อือหือเดี๋ยวแม่ให้กินตับอย่างข้าวนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นะอ้าวพี่จิแม่เอาตับใส่นี่ให้แล้วอ่ะลูกอืมกินนะ พี่กีนี้ค่ะ พี่จีมายกมือไหว้ไหว้พี่จีจะเอาอะไรอีก เอาเคี้ยวๆเหรอโอ้พี่จีนะคะ ขนแบบว่าอุ่นมากเวลานอนนี่แย่งกันกอดพี่จีเลยค่ะรออยากกินอะไร เคี้ยวๆใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่เปล่าโอ้พี่จีหล่อมากโนอาทำอะไรคะ นี่ค่ะโนอาเล่น iPad ก็จะให้เขาเล่นเป็นเวลานะคะ ที่ iPad เนี่ยมีการเรียนด้วยนะ เขียนตัวหนังสือเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนพ่อแว่นอยู่ไหนนู่นค่ะพ่อแว่นเก็บโคงเก็บของ <laughs> โอเคโนอาสวัสดีคุณลุงคุณป้าสวยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินข้าวกับโนอาใหม่
สวัสดีค่ะ
เอ้ย <laughs> เสียงหวานมากนั่นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ